สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สานมวยไทย แสตมป์ แฟร์เท็กซ์เตรียมขึ้นป้องกันบัลลังก์ครั้งแรกกับเดนิสแชมโบอันกา แสตมป์ แฟร์เท็กซ์แชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวท หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ขวัญใจชาวไทย ได้ฤกษ์ป้องกันบัลลังก์ครั้งแรก ปะทะเพื่อนรักอย่างเดนิสแซมโบอันกา นักสู้ชาวฟิลิปปินส์ในศึก ONE หนึ่งหกหก ที่จะยกทัพไปจัดการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์เป็นครั้งแรก ซึ่งทางด้านแสตมป์ แฟร์เท็กซ์นักสู้สาวขวัญใจชาวไทย วัย ยี่สิบหก ปี ได้คิวลงสังเวียนทำหน้าที่ป้องกันแชมป์โลก ONE MMA รุ่นอะตอมเวทครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผู้ท้าชิงคนแรกก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน เป็นเพื่อนรักที่เคยร่วมซ้อมด้วยกันมาก่อนอย่างเดนิสแซมโบอันกา แม่สาวขาบูวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จากประเทศฟิลิปปินส์ โดยจะพบกันในศึก ONE หกหก ที่จะจัดขึ้นณลูเซลสปอร์ตอารีนาประเทศกาตาร์ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ครับ และสำหรับแสตมป์ แฟร์เท็กซ์เพิ่งสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นกลายเป็นนักกีฬาการต่อสู้คนแรกคนเดียวในโลกที่สามารถครองตำแหน่งแชมป์โลกได้ถึง สาม ชนิดกีฬา โดยมีกติกามวยไทย กติกาคิกบ็อกซิ่ง และการต่อสู้แบบผสมประสาน MMA หลังจากที่ผงาดคว้าเข็มขัดแชมป์โลกใน ONE MMA รุ่นอะตอมเวทมาครองในศึก ONE Fight Night ที่ สิบสี่ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากการโค่นฮามซอฮี นักสู้ชาวแกร่งวัย สามสิบหก ปี จากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยการชนะ ที เค โอ อย่างสวยงามครับ และโดยครั้งนี้เองถึงเวลาแล้วที่แสตมป์ แฟร์เท็กซ์จะเดินหน้าสร้างตำนานบทใหม่ในยุคสมัยการนั่งบัลลังก์แชมป์ MMA ด้วยการรั้งเข็มขัดครั้งแรกจากเพื่อนรักอย่างเดนิสแซมโบอันกา เพื่อต่อยอดความยิ่งใหญ่ในเส้นทางสายอาชีพนักสู้ของตัวเองต่อไปครับ ส่วนทางด้านเดนิสแซมโบอันกา นักสู้สาวจากแดนตากาล็อก เจ้าของเก้าอี้เบอร์ สอง ของ ranking ใน ONE MMA รุ่นอะตอมเวท เข้ามาเปิดตัวใน ONE ครั้งแรกในศึก ONE Marks of Greatness เมื่อเดือนธันวาคมปี หกสอง โดยสามารถเอาชนะคะแนน จีฮินรัชส่วนไปได้ โดยปัจจุบันเธอผ่านประสบการณ์การแข่งขันใน ONE มาแล้วถึง เจ็ด ไฟต์และสามารถเก็บชัยไปได้ถึง ห้า ครั้งด้วยกัน ตอนนี้ความมุ่งมั่นของเธอ เดนิสเซมโบอันกา กำลังพุ่งถึงขีดสุด หลังเดินหน้าคว้าชัยมาแล้ว สอง ไฟต์ติดต่อกัน โดยผลงานล่าสุด เธอชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือทางด้านจูลีเมซาบาบาไปได้ในศึก ONE Fight Night ที่ เก้า เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทางด้านเดนิสแซมโบอันกามีความสนิทสนมกับแสตมป์แฟร์เท็กซ์เป็นอย่างดีครับ เนื่องจากเคยฝึกซ้อมร่วมกันตั้งแต่สมัยที่เธอยังเป็นหนึ่งในนักสู้สังกัดค่ายแฟร์เท็กซ์จึงทำให้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอย่อมทราบดีถึงจุดแข็งจุดอ่อนของนักสู้สาวแกร่งชาวไทยอย่างแสตมป์แฟร์เท็กซ์อย่างดี ซึ่งตอนนี้จะกลายมาเป็นกุญแจสำคัญสำหรับเธอในการนำมาปรับใช้ในไฟต์สำคัญที่สุดในชีวิตของตนเอง ครั้งนี้และยังเคยอาสาเป็นผู้ท้าชิงคนแรกของเพื่อนสนิทอีกด้วย ก็ถือว่าคู่นี้เองครับมีความน่าสนใจจริงๆครับสำหรับมวยคู่หญิงคู่นี้ในรุ่นอะตอมเวทเวทนี้ครับซึ่งทางด้านแสตมป์เองครับก็เพิ่งรับมอบเข็มขัดตัวจริงครับกับทางด้านเองโจล่าลีไปอย่างสุดซึ้งวันนั้นครับถือว่าหลายคนเองก็เสียน้ำตาสุดๆครับก็ต้องเข้าใจการตัดสินใจของทางด้านเองเจล่าลีครับก็ถือว่ามีเหตุผลจริงๆครับสำหรับทางครอบครัวและก็ตัวของเขาเองครับและในไฟต์นี้เองครับก็ถือว่าสำคัญกับทางด้านแสตมป์ครับหลังจากที่รับเข็มขัดมาแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการป้องกันแชมป์ครับและก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยครับเดนิสเองก็เคยซ้อมร่วมกันครับและการเปรียบเทียบเองครับถ้าเรามองย้อนไปครับทั้งสองคนเองครับแม้กระทั่งแสตมป์และทางด้านเดนิสเองครับก็เคยเจอกับทางด้านฮามซอฮีมาแล้วทั้งสองคนเลยครับซึ่งทางด้านแสตมป์เองครับล่าสุดเราก็เห็นแล้วครับสยบความแกร่งของทางของพลังหมัดของทางด้านฮามซอฮีไปได้ ก็ถือว่าฮามซอฮีครับโอ้โหพลังหมัดนี่เหลือล้นจริงๆนะครับแรงมากๆครับทางด้านแสตมป์เองถึงแม้จะชนะน็อกเอาท์ได้ด้วยปฏิกิริยาด้วยความเร็วและความไวครับความหนักของอาวุธ แต่ทางด้านแสตมป์เองก็เห็นแผลนะครับใบหน้าที่ชัดเจนเลยครับเนื่องจากพลังหมัดของทางด้านฮามซอฮีนี่รุนแรงจริงๆแต่ทางด้านแสตมป์เองก็สามารถผ่านมาได้ครับและทีนี้เองครับทางด้านเดนิสเองก็เคยพ่ายให้กับทางด้านฮามซอฮีครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นเหลื่อมกันนิดหน่อยนะครับแต่ทั้งนี้เองครับก็อาจจะนำมาเปรียบเทียบไม่ได้ครับเพราะว่าอดีตก็คืออดีตครับปัจจุบันนักมวยแต่ละคนครับก็มีความพัฒนาของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับยิ่งชกยิ่งเก่งไปเรื่อยๆครับสำหรับมวยหญิงครับและวันนี้เองครับก็ขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจาก ONE Championship แล้วก็รูปภาพสวยๆด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าในการอัปเดตข่าวสารจาก ONE Championship อีกเช่นเคยครับวันนี้เวลาหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ